เป็นตัวอ่อนของ โอ้ย เดี๋ยวมันกัดนะฮะตัวนี้กัดได้ ตัวนี้เป็นตัวอ่อนของแมลงปอชนิดหนึ่งนะครับเนี่ย แมลงปอที่มีสายพันธุ์โหดนะครับ เป็นนักล่านะครับ เนี่ยตัวอ่อนเขาจะเป็นตัวคล้ายๆตัวหนอนนะครับ มีขนาดยาวนะครับ และลำตัวเขาเป็นป้องๆเป็นข้อๆครับ ปลายหางจะแหลมนะครับเนี่ยแล้วก็ปากจะมีเขี้ยวนะครับ ปากจะออกเป็นหัวจะเป็นเหลี่ยมๆนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ต้องระวังมันกัดด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเขาชื่อว่าแมงก้องแขนนะครับ เป็นตัวอ่อนของแมลงปอที่มีสายพันธุ์ดุนะครับ แมงปอชนิดนี้ก็คือ จะเป็นนักล่านะครับ อ่าเวลาตัวนี้ก็คืออยู่ในน้ำเขาเป็นนักล่านะครับ กินสัตว์ที่เล็กกว่าเขาครับกินพวกกุ้งฝอยอะไรประมาณนี้ หรือว่ากินแมลงด้วยกันที่ตัวเล็กๆนะครับนะครับ แล้วก็จะเป็น พอโตมาเป็นแมงปอก็เป็นแมงปอนักล่านะครับ แมงปอสายพันธุ์ดุนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเขาเรียกว่าแมงก้องแขนนะครับ เพื่อนๆ